สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนื่องจากเป็นวันเกิดลูกสาวนะคะ น้องอนนาหมิวก็เลยสั่งเค้กมาจากร้าน Cake and Baker นั่นเองนะคะ รู้สึกว่าประทับใจคุ้มค่าแล้วก็สมการรอคอยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้สั่งล่วงหน้าไว้นะคะ พอได้รับปุ๊บก็คือรู้สึกประทับใจแล้วก็ชอบมากๆ ต้องมีครั้งต่อไปแน่ ๆ เลยค่ะ อันนี้หมิวก็สั่งทางร้านเพิ่มเติมนะคะ ว่าอยากได้ซุ้มแล้วก็ก้านเสียบลูกโป่งแบบนี้นะคะ แล้วก็มีรูปปั้นน้องตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูเลยค่ะ นี่นะคะแกะออกมาแล้วนะคะ น่ารักแล้วก็ตรงแบบตามที่ต้องการเลยนะคะ เค้กของร้านนี้นะคะ ทั้งหอมอร่อยแล้วก็แบบมีให้เลือกมากมายมากกว่า 300 แบบเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าใครมีแบบอยู่แล้วก็สามารถส่งให้ทางร้านนะคะ ออกแบบได้ตามความต้องการเลยค่ะ ทางร้านก็แถมเทียน 1 กล่องนะคะ แล้วก็มีด 1 ด้ามนะคะสำหรับใครที่มองหาร้านเค้กน่ารักน่ารักแล้วก็อร่อยแบบนี้นะคะ ก็แนะนำร้านนี้เลยค่ะ Cake and Baker นะคะ สามารถดูข้อมูลหรือว่ารีวิวนะคะ ได้ทางแฟนเพจ เว็บไซต์หรือว่าทาง YouTube ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปเป่าเค้กก่อนค่ะ
เป่าแล้วนะ Happy Birthday ครับ เออแต่วันเกิดเด็ก <laughs>
<laughs> พระเจ้าอวยพรค่ะ โอ้โหอันนากิน
ไม่อยากเรียกที่กัน